อาจารย์ผมแบบผมไปกราบ
หลวงพ่อมุมมันนะ
แกตอนเด็กๆเจอหลวงพ่อสงฆ์ไหม
สมไหน
หลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอย
อ๋อก็รู้จักท่านก็เหมือนกันเลยจ้า
ที่ไหน
ข้างบนนั่นแหละที่เย็นท่านอยู่ที่เย็นหมดแล้วเนี่ย
ก็ผมไปกราบหลวงพ่อสงฆ์ยังบอกไอ้ชื่อคงกระพันเหรอ
โอ้ เออ
มึงชื่อคงกระพันเดี๋ยวมึงคงกระพันจริงๆพูดใต้เลย
เออ
ผมกราบผมทัน
ครับเออ
ถ้าไปเจออีกฝาก
เออ
หนุ่มคงกระพันฝากมากราบ
ที่มีเต่าขึ้นมานะ
นั่นแหละหลวงพ่อสงฆ์
ท่านตายมานั้นเต่าขึ้นมา
แล้วก็หลวงพ่อมุมผมก็ไปกราบเพราะวัดอยู่ติดบ้านตาผม
เออ อ๋อ
แกสร้างเสือไงเนี่ยถ้าผมเป็นคนชุมพรผมต้องไปไหว้พระที่นั่นไปทำบุญที่นั่นก่อน
เออ เออไปเรียกหลายวัดหนึ่งหลวงพ่อมุมหลวงพ่อเปียก
หลวงพ่อเปียกนี่วัดนาสร้าง
วัดนาสร้างนาสร้าง
วัดนาสร้าง
ใช่
ท่านไม่อยู่แล้วถูกไหมฮะ
ไปกราบที่รูปเหมือนท่านนั่นแล้วไปกราบอะไรวัดขันเงินพระประธานวัดขันเงิน
ครับ วัดขันเงินต้องไปหาผมไม่รู้แต่วัดนาสร้างวัดนาสักวัดสารลอยรู้จัก
เออ เนี่ย
โอ้โหวัดดัง
ฮะ
วัดขันเงินหลังสวนชุมพรเนี่ยวัดใหญ่วัดดัง
ผมไม่เคยไปสักวัดเนี่ยวันเนี้ย
เอาแล้วอาจารย์รู้ได้ไง
ก็มันโลเองโลเอง
สมมุติ ผมมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดอาจารย์ให้ไปกราบใคร
ร้อยเอ็ดก็มีวัดบูรพา
โอ๊ยกลางเมืองเลย
กลางเมืองวัดบูรพาพิราม
ครับ
วัดกูโกนา
ครับ
เจ้าโกนาแล้วก็หลวงปู่ศรีก็ยังได้อยู่
ครับ ครับ หลวงปู่ศรีโอ้นะอาจารย์ใหญ่
ไปกราบซะ
น้ำมันมนต์ปลุกเสกเดียวโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโทสุดยอดเครื่องรางสายเมตตามหาเสน่ห์น้ำมันมนต์ดอกรักซ้อนที่รวบรวมน้ำมันว่านต่างๆไว้มากมายตลอดจนถึงน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ของเก่าของหลวงปู่ศิลานำมาแช่ด้วยว่านต่างๆอาทิดอกรักซ้อนดอกของว่านดอกทองว่านช้างผสมโขลงว่านณหน้าทองว่านจูงนางเถาวัลย์หลงว่านสาวหลงว่านโยนีว่านกระแจะจันเป็นต้นและนำไปผสมกับผงหน้าอกแตกผงณหน้าทองและผงสายเมตตามหานิยมต่างๆอีกมากมายแล้วนำไปปลุกเสกอีกกว่า3วาระโดยวาระที่1อาจารย์ณัฐประชาคารวาสจอมขมังเวทแห่งเพชรเกษมวาระที่2พระราชวัชระธรรมโสพลหลวงปู่ศิลาสิริจันโทปลุกเสกเดียววาระที่3พระครูรัตนสิกขการหลวงพ่อประสูติวัดในเต่าปลุกเสกเดียวและที่สำคัญหลวงพ่อประสูติวัดในเต่าเมตตาผสมมวลสารน้ำมันว่านมหาเสน่ห์ที่หลวงพ่อประสูติได้เกี่ยวทำมานานแรมปีให้เป็นหัวเชื้อในการทำน้ำมันมนต์ชุดนี้อีกด้วยทุกขวดจะมีมวลสารต่างๆและจะมีดอกรักซ้อนบรรจุในทุกขวดเพื่อให้เป็นเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์แบบแรงที่สุดจึงเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ขายตลอดจนผู้ที่มีหน้าที่ติดต่อสื่อสารเจรจากับผู้คนรวมถึงใครมีไว้ครอบครองห้างร้านต่างๆก็เชื่อกันว่าจะช่วยเรียกคนให้เข้ามาใช้บริการได้แบบไม่ขาดสายสนใจบูชาได้ที่คงกระพันสโตร์หรือ Line @S8998 เท่านั้นครับ